โอเคครับ ก็สวัสดีเพื่อนๆอีกครั้งหนึ่งนะครับผมพบกับผม RailGunZ กันอีกเช่นเคยนะครับสำหรับวันนี้เนี่ยเราก็ยังอยู่ที่หน้า ตัวละครของน้องคกโคโระปีใหม่นะครับผมอ่าอันนี้ก็ลองหาข้อมูลมาหลายที่แล้วนะครับในเรื่องของแนวทางการปั้นตัวละครนะเออผมก็เลยสำหรับคลิปนี้เนี่ยต้องบอกก่อนว่าคลิปนี้นะครับไม่ใช่คลิปที่ถูกต้องที่สุดนะครับผมเพราะว่าสำหรับเกม Princess Connect อะครับการปั้นตัวละครอ่ะมันไม่มีผิดไม่มีถูกนะครับผมสำหรับเพื่อนๆนะครับก็ขึ้นอยู่กับการตัดสินใจดุลพินิจของเพื่อนๆนะครับผมแต่ทีนี้เนี่ยก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็จะเป็นแนวทางในการปั้นของตัวผมเองนะครับซึ่งก็ต้องบอกก่อนว่าการปั้นของการปั้นน้องคกโคโระปีใหม่ของผมเนี่ยก็ไม่ใช่แนวทางที่ถูกต้องที่สุดละกันพูดงี้ละกันนะครับผมอ่ะก็เดี๋ยวเราจะปั้นยังไงนะครับก็เดี๋ยวเรามาดูกันละกันเนาะ อ่าเริ่มแรกนะครับผมเรื่องในเรื่องของแรงตัวละครอันนี้ค่อนข้างเห็นพ้องตรงกันหมดทุกคนนะครับผม เอ่อแรงอุปกรณ์สวมใส่ของน้องคกโคโระนะครับอยู่ที่แรงสิบสี่ไปเลยนะครับผมอ่าอันนี้เนี่ยผมก็ไปฟาร์มของอะไรมาเรียบร้อยแล้วล่ะนะครับผมก็จะเป็น แรงสิบสี่ หกช่องนะครับผมอ่าว่าแล้วก็ขึ้นเลยนะครับผม อ่าต้องระวังนะหลังจากที่ขึ้นมาแรงสิบสี่แล้วเนี่ยก็อย่ากดสวมใส่ทั้งหมดนะครับผมเพราะว่าเดี๋ยว กลายเป็นว่าน้องคกโคโระขึ้นแรงสิบห้านะครับผมก็บึ้มเลยนะครับผมอย่าขึ้นนะอย่าขึ้นอ่าก็ตอนนี้นะครับเราก็อยู่ที่แรงสิบสี่นะครับผมอ่าก็เดี๋ยวเราดันขึ้นเป็นแรงสิบสี่ หกช่องไปเลยนะครับผม อ่าอย่าเผลอกดเพิ่มแรงนะครับผมไม่งั้นเออน้องคกจะขึ้นไปแรงสิบห้านะครับผมแล้วก็ งานเข้านะครับผมอ่าโอเคก็อันนี้นะครับก็เดี๋ยวเราอัพอุปกรณ์สวมใส่ไปเลยนะครับผมให้เป็นห้าดาวให้หมดนะครับ อ่าโอเคก็สำหรับตอนนี้นะครับตัวน้องคกโคโระเนี่ยนะครับอยู่ที่เลเวลหนึ่งร้อยห้าสิบสองนะก็ตอนนี้เลเวลผมนะอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบสองนะครับ อ่าส่วน skill นะครับก็สามารถอัพเต็มได้ทั้งหมดเลยนะครับผม อ่าทีนี้ในส่วนต่อมานะครับก็จะเป็นในเรื่องของดาวนะครับผม ก็เป็นที่ถกเถียงกันนะครับผมสำหรับในเรื่องของดาวของน้องคกโคโระปีใหม่นะว่าจะสามดาวสี่ดาวหรือห้าดาวดีนะครับผมอ่าก็บอกงี้แล้วกันขึ้นอยู่กับคอนเทนต์ที่เพื่อนๆเน้นเป็นหลักนะครับผมอ่าถ้าเป็นสาย พี วี พี นะครับก็แนะนำว่าดันขึ้นห้าดาวไปเลยนะแต่ถ้าสมมติเป็นสายแบบ Clan Battle เน้นทำคะแนนเยอะๆนะครับผมก็แนะนำว่าทำไว้ที่สามดาวก่อนนะครับผมอ่าและถ้าแบบยืนไม่ไหวเนี่ยก็ทำไว้ที่สี่ดาวแทนนะครับผมอ่าก็ ขอเอาแค่นี้แล้วกัน สามถึงสี่ ดาวนะครับสำหรับ Clan Battle นะครับแล้วก็ห้าดาวสำหรับ พี วี พี นะครับผมก็ขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของเพื่อนๆแล้วกันแต่สำหรับผมเนี่ยก็จะเป็นสายที่แปลกอีกนิดนึงนะครับก็จะเป็นสายเก็บ achievement นะครับผมก็คือ เอ่อ จะเน้นเก็บป้ายชื่อเสียงนะครับผมก็จะใส่สุดไปเลยนะครับผม อ่าก็เดี๋ยวขึ้นให้ดูนะครับผม นี่สี่ดาวนะครับผมน่ารักมาก อ่ะ ต่อไปนะครับก็เดี๋ยวขึ้นห้าดาวไปเลยนะครับ นี่ โอเคก็ดันขึ้นห้าดาวเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับน้องคกปีใหม่นะครับผม ก็หลังจากที่เราดันขึ้นห้าดาวเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะครับ เอ่อ achievement ของตัวละครเนี่ยมันก็จะปลดล็อกมานะครับผมนี่ครับฉายานั่นเองนะครับผมทำให้คกโคโระปีใหม่เป็นห้าดาวนะครับผมอ่าก็ รับขึ้นมาเราก็จะได้ห้าสิบเพชรนะแล้วก็ ป้ายค่ารับใช้ผู้นำพาปีใหม่นะครับผม อ่าก็เดี๋ยวใช้ให้ดูเลยนะครับผมสำหรับ ป้าย ฉายาของน้องคกนะครับ นี่นะครับ อ่าตั้งใช้เลยนะครับ <laughs> เรียบร้อยนะผมสำหรับฉายาของน้องโคโคโรนะครับผมอ่ะกลับมาที่ตัวละครก่อน อ่าอันนี้นะครับก็ จะเป็นสายของผมละกันผมเป็นสายเก็บ achievement นะครับผมเพราะฉะนั้นในเรื่องของดาวตัวละครเนี่ยก็จะใส่สุดนะครับ ในส่วนของเซนโยนะครับก็อย่างที่เห็นนะยังไม่มานะครับผมก็ไม่เป็นไรนะ อ่าอันนี้นะครับก็เป็นทั้งหมดแล้วนะครับผมสำหรับน้องโคโคโรนะต่อไปนะก็จะเป็นไฮไลท์การขึ้นเลเวลความสัมพันธ์ของน้องโคโคโรปีใหม่แล้วก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าแต่ละเลเวลเนี่ยนะครับน้องเขาพูดอะไรกันบ้างนะครับผมอ่ะก็เดี๋ยวหลังจากนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะปิดเสียงของผมนะครับก็เพื่อที่จะได้รับชมเต็มอรรถรสเลยนะครับผมอ่ะโอเคก็เดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยครับ
年を越した後に食べるお蕎麦も美味しいです。明けましておめでとうございます、主様。早速ではございますが、主様の初詣をガイドさせてくださいまし。
お正月の縁日で召し上がりたいものがございましたら、何でもおっしゃってくださいまし。私が里でいただいたお年玉がたんとございますので。ランドソルのお正月は賑やかで楽しいものですね。静かな里で生まれ育った私には少しばかり刺激が強い面もございますが、新しいものを見ることができるのはとても貴重な経験でございます。少しでもお役に立てますように、今年も多くのことを見聞きしていきます。不慣れなことが多く、拙いガイドかもしれませんが、私と一緒にお正月を楽しんでいただければ幸いでございます。さあ、共に参りましょう、主様。お正月の行事を楽しんでおられますか、主様。私ですか？私は主様と過ごせるだけで十分に幸せでございます。主様と二人で過ごすお正月。こんなに幸せなことがあっていいのでしょうか。この幸せに見合う働きをさせていただきますので、ご期待くださいまし。
主様のためだけに捧げた舞、いかがでしたでしょうか。精一杯心を込めて舞わせていただきました。私の心が届いていれば幸いでございます。里帰りをしていて主様と離れていた分、今こうして主様と共に過ごせていることを本当に嬉しく思います。ガイド役としてお導きしなければならないというのに、主様の温かいお言葉に励まされることばかりで。まだまだ未熟な私ですが、どうかこれからも主様のおそばにいさせてくださいまし。
室内だけとはいえ、自由に動けるってやっぱりいいわ。
อ่าโอเคครับ ก็จบไปแล้วนะครับผมสำหรับ เอ่อแนวทางการปั้นตัวละครของน้องคกโคโระปีใหม่นะครับผมรวมไปถึงไฮไลท์การเพิ่มความสัมพันธ์ตั้งแต่เลเวลหนึ่งจนถึงเลเวลแปดนะครับผมอ่าก็ครบถ้วนจบสมบูรณ์นะครับผมอ่าเป็นยังไงบ้างครับเพื่อนๆ ถ้าชอบนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับและถ้าเพื่อนๆนะครับอยากให้ผมทำคอนเทนต์อะไรนะครับเกี่ยวกับเกม Princess Connect หรือว่าเกมอื่นๆก็ตาม ก็สามารถคอมเมนต์บอกผมไว้ที่ใต้ล่างคลิปนี้ได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้เนี่ยผม RailGunZ ก็ขอตัวลาไปก่อน แล้วเจอกันใหม่ สวัสดีครับ